เกิดอีหยังขึ้นในลาวขนาดฮู้อยู่แล้วว่าคนจีนลักพาตัวคนลาวหญิงสาวลาวไปวันสองวันหายชีวิตแต่ทำไมยังมีคนจีนที่ออกมาคุกคามคนลาวได้ลอยหน้าลอยตามากมายก่ายกองขนาดนี้ทุกคนโอ้โหเห็นแล้วเป็นเรื่องราวที่สลดใจมากๆเลยสบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจากบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าทุกคนทุกท่านค่ะแพรวาก็ได้ให้เบิ่งไปข่าวๆแล้วนะคะทุกคนล่าสุดคือเกิดอีหยังขึ้นในลาวนะคะทุกคนทำไมคนจีนถึงได้คุกคามคนลาวได้ขนาดนี้นะคะพี่น้องนะคะล่าสุดค่ะทุกคนไม่ใช่แค่เข้าไปตีสนิทกับวัยรุ่นหรือว่าเด็กน้อยที่อยู่ในลาวนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีข่าวออกมาเยอะมากเลยค่ะว่ามีคนลักขโมยหรือว่าอุ้มเด็กหน่อยผู้หญิงนะคะขึ้นรถไปแล้วก็หายสาบสูญไปกับมี่นะคะผู้บางคนก็ตามโตได้ท่านผู้บางคนก็หายไปมือสองมือก็เสียชีวิตนะคะทุกคนล่าสุดคืออย่าหาว่าเด็กมันห้าวค่ะเอาจริงๆเลยแต่เงินหยวนมันยั่วเลยทำให้เด็กมันต้องไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะทำไมถึงต้องพูดคำนี้วันนี้แล้วก็เมื่อวานแล้วก็วันก่อนค่ะทุกคนจริงๆไม่อยากจะพูดเลยนะแต่คือมันอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะจะมีคนมาด่าแพรวาอีกหรือเปล่าว่าพูดให้ประเทศตัวเองในสิ่งที่ไม่ดีถ้าใครจะด่าก็ด่าเลยค่ะทุกคนเตือนสติอยากให้มีสติอยากให้มีความระมัดระวังว่าระวังให้ดีนะคะลูกหลานของท่านที่เป็นเด็กหน่อยผู้หญิงหน้าตาสวยๆงามๆนะคะต้องระวังให้ดีเลยเพราะว่าณปัจจุบันนี้ทุกคนคนจีนเนี่ยเยอะมากแล้วเขาก็เฮ็ดแบบบ่สนใจอีหยังเลยบ่ย่านเอาเงินไปให้ไปตีสนิทเว้าภาษาจีนเอาเงินแสนนี่ปึกๆนี่ไปให้เลยค่ะทุกคนค่ะเงินแค่ล้านสองล้านกีบถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินหยวนนะมันแทบจะเป็นแค่เศษกระดาษของเขาเลยทุกคนเพราะว่ามันน้อยนิดมากเพราะว่าเงินหยวนนะมีมูลค่ามากกว่าเงินบาทนะคะพี่น้องค่ะอยากจะเตือนคนเราให้เห็นชัดเจนเลยเนาะเอาทุกคนค่ะคือล่าสุดเนาะก็จะมีหนึ่งกรณีที่ฟังแล้วแบบเห็นแล้วสลดใจมากๆค่ะนี่นะคะ
<laughs> เก็บเบาๆ <laughs> 他们家好多小朋友，阿妹，这个是谁啊？啊，你妹妹？哦，这么乖，让他看一下镜头好吗？哦，真的好好漂亮啊！他们家基因这么好。嗯，
นี่ค่ะจะให้ดูเริ่มต้นเลยตีสนิทให้เงินค่ะนี่เลยเห็นไหมคะให้เงิน
<laughs> 给爸爸。<laughs> 他们家好多小朋友，阿妹，这个是谁啊？
พังอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
你妹妹。哦，这么乖，让他看一下镜头好吗？哦，真的好好漂亮啊！他们家基因这么好。嗯，那个呢？那个也是你妹妹吗？哦，妈妈，这个是妈妈是吧？哦，买十来的娘肉娘肉，哈哈哈，给看了不？呃，他们回家了哦。哈哈哈。这你你们家有几个弟弟哦？你呃，弄弄少米加加坤，三坤。哦，这个是，然后这个这个也是，这个也是哦。哦，三个三个。
มีลูกใส่ถุงห้อง
ลูกชายมีสองคน哦，弟弟有两个，爸爸呢？
เออ
爸爸是这个哦，哦，爸爸回来了。哦，三白弟，哦，娘荣娘荣，嗯，
รถจักรเอาแหละ
<laughs> 这个是你的车，你的你的摩托车啊？哦，你买的？
ไหมคะแล้วก็บอกให้ยิ้มเนี่ยก็คนนี้ก็เริ่มโตแล้ว
是。哦，爸爸。
หลายๆปีแล้วหกปีหรือว่าแปดปีเลย
白币了，哦，买买那个摩托车都买了八。
ทุกคนคะอันนี้คืออีก ข้อความหนึ่งและคลิปหนึ่งการที่ตีสนิทแบบนี้และให้เงินนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะทุกคนมีข่าวล่าสุดเลยคือ มีสาวลาวนะคะคนหนึ่งเนาะ
年了。
พี่น้องคะสาวลาวคนหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะหน้าตาสวยจิ้มลิ้มมากค่ะทุกคนหน้าตาสวยจิ้มลิ้ม มากๆค่ะ แล้วน้องไส้เขาได้ประกาศนะคะตอนนี้เป็นเป็นข่าวที่ดังที่สุดในอ่ะโซเชียลของลาวเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้องนะคะ คือเป็นข่าวที่ดังมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่าอ่ะแพรว่าจะอ่านให้ฟังนะคะทุกคนมันเป็นภาษาลาวเนาะแพรว่าจะอ่านให้ฟังว่าเอื้อยข่อยจักซีเป็นแนวใดเด้ถือ คนจีนลักพาโตไปได้แล้วสามมื้อ เสาหลักของครอบครัวมาเป็นแนวนี้ไผเห็นกะบอกแน่เด้อขอให้เจ้าปลอดภัยเด้อเอื่อยนะคะทุกคนอันนี้คือเขาก็โพสต์ลงเนาะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ เขาก็โพสต์นะทุกคนแต่คือล่าสุดค่ะทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะที่แพรวานั่งอัดคลิปนะทุกคนวันที่ยี่สิบแปด ทุกคนเชื่อไหมคะเขาบอกว่าแจ้งข่าวมรณกรรมนี่ค่ะแจ้งข่าวมรณกรรม นาง นี่นะคะทุกคนขออนุญาตไม่บอกชื่อนะคะได้เสียชีวิตแล้วเด้อนะคะพี่น้องนะคะเหตุการณ์ที่เสียชีวิตเนาะก็จะมีข้อมูลแล้วก็ข้อความนะคะทุกคนคือเห็นแล้วมันสลดใจมากๆนะทุกคนแพรว่าอ่านข้อความมากมายก่ายกองยังรู้สึกแบบเสียใจมากๆและบอกก่อนเลยค่ะว่าน้องเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆค่ะทุกคนเป็นคนที่หน้าตาดีผิวพรรณดีมากๆค่ะเป็นคนสวยเอาจริงๆเลยแล้วคนที่ครอบครัว ประกาศตามหาสองหมื่นก่อนนะคะทุกคนว่าคนจีนอุ้มลักพาโตขึ้นรถไปหลังจากที่ไปหลิ่นนะคะทุกคนหรือว่าไปเล่นในเทคแห่งหนึ่งในลาวนะคะทุกคนแล้วอ่า ไปเล่นในเทคแห่งหนึ่งในลาวแล้วถูกคนจีนลัก อุ้มขึ้นรถไปทุกคนผ่านมา สองสาม วัน น้องเสียชีวิตค่ะทุกคนนะคะ ฮู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคนจีนนะคะทุกคนรู้ขนาดนี้แล้วว่าเป็นคนจีนแล้วทีนี้น้องเขาเสียชีวิตใครจะรับผิดชอบนะคะพี่น้องค่ะเป็นสิ่งที่สะเทือนใจมากๆเลยอ่ะ แพรวาบอกเข้าใจนะคะว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกขนาดไหนแล้วจะ เจ็บปวดขนาดไหนเอาจริงๆทุกคน คือไปเล่นนะที่แพรวาอ่านมาเจอนะ แล้วทีเนี้ยน้องอ่ะเดินออกมาไปกับเพื่อนไปกับแฟนนี่แหละทุกคนเดินออกมาและทีเนี้ยเดินออกมาจาก ในเทคอ่ะในผับอ่ะเออ แล้ว คนจีนอ่ะ มาอุ้มขึ้นรถไปแล้วก็พาน้องออกไป แล้วจู่ๆทุกคนหายไปสองสามวันโผล่มาอีกทีเสียชีวิต ทุกคนค่ะเรารู้ข้อมูลเป็นไปมาขนาดนี้ต้องติดตามต่อไปพี่น้องนะคะว่าจะมีเหตุการณ์ออกมาแถลงว่าแนวใดนะคะแถลงคือในตอนนี้นะคะทุกคนคือในกระแสโซเชียลนะคะแพรวาไม่ได้พูดถึงใครทั้งนั้นนะคะทุกคนนะคะอยากออกมาเห็นว่าจะเป็นแนวใดคือในฐานะที่เฮาเป็นผู้หญิงคือกันนะทุกคน เฮาบ่คิดเลยว่า ตอนที่น้องอะถูกลักพาโตไปอะเขาไปเฮ็ดอีหยังน้องแน่นะคะทุกคนเขาเฮ็ดอีหยังแหน่แหละกะถึงขั้นต้องเสียชีวิตนะคะแพรวาบอกเลยนะทุกคนว่าแพรวารู้จักเพื่อนเยอะมากนะ คนที่อยู่ในเทคในบาร์ถามว่าแพรวาเคยเข้าไหมแพรวาไม่เคยเข้าเทคบาร์ไม่ว่าจะอยู่ลาวหรืออยู่ไทย คิดว่าอยากจะลองสักครั้งในชีวิตนะทุกคน แต่ใจมันไม่กล้าพอแล้วแพรวาเนี่ยรู้จักที่เป็นน้องเป็นญาติเนี่ยที่เขาไปอยู่ที่นครหลวงเนี่ยเนาะ เขาบอกว่าเวลาที่เราเข้าไปในผับในบาร์นี่ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีหมด บางครั้งเจอผู้หญิงสวยๆแล้วคนที่มาท่องเที่ยวอ่ะไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติจีนเอ่ยเวียดนามเอ่ยแม้แต่กระทั่งคนไทยก็มีแต่ว่าจะน้อยมาก อันนี้คือบอกไว้ก่อนว่ามีทั้งหมด แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าถ้าถูกใจใครเนี่ย มอมเลย เข้าใจนะคะคำว่ามอมนะแพรวาไม่อยากจะพูดไปมากกว่านี้นะทุกคนอันนี้คือย้ำว่าเป็นเฉพาะบางที่เท่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในทุกมุมแห่งไหน ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวพม่ากัมพูชาจีนเวียดนามหรือว่าทุก เอเชียทุกคนถ้าคำว่าในผับในบาร์ล้วนมีแต่เราต้องรู้ว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยถ้ามีแล้วตรวจสอบได้ ปลอดภัย เข้าไปเลยค่ะทุกคนนะคะ แต่ในกรณีนี้คือหดหูใจมากๆและทุกคนเชื่อไหมคะคอมเมนต์ที่คนลาวแบบว่าอ่านแล้วสะเทือนใจคือ คนจีนเนี่ย ลาวเฮาน่าจะเฮ็ดหยังบ่ได้อ่ะ นี่นะคะ คอมเมนต์ท่านนี้เนาะ มาอ่านเจอนะคะพี่น้องนะคะเนี่ยคือคอมเมนต์ คอมเมนต์เยอะมากอะทุกคนคะ แพรวาอ่านแล้วเห็นแล้วแบบสะเทือนใจมากๆนะคะบางคนก็บอกว่า อ่า นะคะทุกคน สิ่งที่คนลาวเฮาบอกกันไหนก็คือบอกว่า ระวังแดเด้อเด็กๆนะคะก็คือผู้หญิงเฮานะทุกคนเพราะว่าล่าสุดอ่ะก็คือมีข่าวเนาะ เยอะมาก มีสาวที่หน้าตาขี้เหร่มาก ลักพาตัวเด็ก คนลาวสี่คนทุกคน แล้วทำท่าเขียนจดหมายเด็กอายุเก้าปี เขียนภาษาลาวได้สวยงามมากให้ตายเถอะใครจะไปเชื่อทุกคนในขณะที่แพรวารู้จักเลยถ้าเด็กอายุเก้าปีเนี่ยโดยเฉพาะเป็นคนลาวเนี่ยไม่มีทางที่จะเขียนหนังสือสวยงามขนาดนั้นโอ้โหรู้ว่าจดหมายปลอมณปัจจุบันนี้ทุกคนในการที่ลักขโมยหญิงสาวชาวลาวเนี่ยเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะเตือนบุตรหลานของพ่อแม่พี่น้องคนลาวนะคะทุกคนแพรวาบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ถ้าคนที่มีอคติกับแพรวาก็จะหาว่าแพรวาเว้าให้ ในอยู่ลาวบ่ดีแต่คนที่บ่มีอคติแพรวาจะบอกว่าแพรวา นำเรื่องราวมาเตือนสติให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังนะคะทุกคนว่า ระหว่างชีวิตของเราที่มีค่ามากมายก่ายกองนะทุกคน กับเงินแค่ไม่กี่ล้านกีบอะอย่าหลงไปเด็ดขาดนะคะพี่น้องนะคะชีวิตของเรามันมีค่ามากกว่านั้นทุกคนเชื่อเถอะว่ากว่าเราจะเกิดมาเป็นคนได้มันไม่ได้ง่ายเลยนะ มันไม่ได้ง่ายเลยทุกคนมันยากมากค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะพี่น้องนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ อี พี นี้แพรวาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ทุกคนคลิปนี้บอกเลยว่าแพรวาเล่าไปด้วยความสะเทือนใจจริงๆนะทุกคนก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ได้รับเคราะห์ร้ายท่านนี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอให้น้องจงไปสู่สุคตินะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ